มือสูงเงินลีครับตอนพี่นอ้องเขาเข้าสู่ช่วงข้าวใายทุนในคณะเะมื่อในกได้ป,มปามพี่น้องของมัดด้วยโลหัตตาแดางคาะ,ะชิมในคณะพกพอมาก็มากกด้วยจ้ำกันคาะก่อนดีจิก,กัดด้วยในก็ผักต็กลายเตีเสีเตกกิต้าไม่ปันข้าวฟองคาะเตกปันตีหินดำๆนังแต่นในคณะพวกพอมาก็มากกับด้วยจ้ำกันค้า อ๋อใตังงชกตั้งหลังุกตั้งหลังอ่ากออกมาลาออกมาลากยังออกมาว้าเออเฮียงออกมาเฮียงาฮง

อ่าในเ้มือนจังว่าหัวพอีกยังกว่าเอออย่างไรโปกไ้โออยู่วามันมาจอยมามันโกไมาเห็ดเออเออเอออ่คิมไี้ได้อยจะเยอะกันานะอ อันเปดกกนเนี่ครับเนาะเดตกนเื่อนเีในขนาดไหนเออเขาคนึงมารายงานข่าวอยู่รว่าอี้เอากบเปกลเอาอย่างมาโอ้ลองพามาในครับนนี้เอาโห เงี้ยหลอกแต่งเขาค่ะเออในโกดึกยังอยู่อ๋อในคณะเพื่อดึกถ่กลองสวดอยู่ข้าวใน้ไหนี่มาแน่เออเออทียกองเออมักตามันมักตาเขาก็สั่งกดกวยที่นันกลวยยาวในเขาว่าเนาะอ้ เอยว่าแซมดีมาตากเความดีอยู่หลายเลยเออนี่อดกเอาข่าวนื้ออันบว่าด้วยนาด้วยหลังน้เปลี่ยนจิงไหนกันนี่นะเออด้วยนาด้วยหลังอันวางใครเอาจิงไหนเนี่ย <caniser> <in> oh, Ned It's the result <coughs> of a breeding program. The surprise for you this morning is we propose to make this for you. My time long more Oh, ah, man, number can't hear anything. We can save this, right? We can. Oh, my god. It's We can. I think we can save it. I think it will be okay. ยิบังกอให้หมอยิบดีๆงามๆกเนาะผมบวนนี่ถือทากับู้คาวันนี้เนาะคือค่ไอ้แนวานี่นะอันนี้ก็าทำให้แขงนี่เอันบนว่าอย่าพกกาเฮียงกันวาอย่าพกเตี้ยนเฮียงน้นันเนาะ โก้มันก็ปี่นที่ไหนนั่นขนาดไหเออเอาขึ้นแล้วค่ะอ่ไหมับอ๋อมาโก้โอ้โหใจดีขนาดนั้นมันมันก็นะนะนนกเปียนที่ไหนขนาดนัน,<อ>น,น ชั้มไม่เนี่ยก็มันกวาดตาวัดใจหมัดตาหมัดใจโอ้คุณเพือนี่กชั้มอะไรเจอแกให้เนี่ยกันเนี่ยเพ่อกานนันถูกเอียงที่กมพอใจกันเนาะในกันเนาะย้อนกันโตมกกะหัวตื่นเคยพอใจกันเนาะมันก็ อย่าดิเฮ็ดฮอดกันงกันเนาะดูในเด็กโกหกมาไหนก็อยู่ในน้องมันกมโดเจ้กไปในเดียนองมายิบมีกันใี้ในเนียให้ในนอนเอ่อสัมผมว่วนตาผู้ยิงพวงเน่าฮ่า่ผู้เย้ยผู้ล่ย้รวมออกมาหนาวรัก โอ้เงาหลายอันจงกันค่ะเลยเน่ที่อย่างเมื่อไหร่บินวันปงยนวันอนย่างในมายานั่นหลายหลายอันชวนกันนี่เน่อ่าในขนาดไหนอีนไหนนั่น,น,นขนาดไหน,นเออมันโกกาโอนตี้ของเขาเนะ่พวกเหมือนเช่นน้เน่อ่าโอ้คาดตันไหนลองหัดตาลองแข็งขัวได้ก็หมกนายก่อนค่ะนอบิโน่ก่อนเนาะ ต่างวันต่างคำต่างปกมังเลยด้วยจมกันแห้งกันเนาะต่างคลิปคันเนาะาผัวแผ่ใจคลิปข้าเฮาในก็ผักตด๊กไลติ๊กแชติ๊กติกด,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 ดตามไว้คัเนาะนั่นคือคาดยีเห็ดออกมาปันพี่น้องขอเลยด้วยกันในคุณในครักันแท้งในคันเนาะเมื่อได้ผักไว้มกในก่อนคันเนาะไม่สุขค่ะ